ครับ สวัสดีครับ ผมมาจากเพจ Converse และของมือสองสวยๆนะครับ วันนี้จะมาสอนรีวิวการติดสติกเกอร์นะครับ วันนี้จะมีสติกเกอร์ JackPurcell แล้วก็มีสติกเกอร์ Chuck Taylor นะครับ เจ็ดสิบ ป้ายดำนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ OneStar นะครับ สีดำเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีหนึ่งสติกเกอร์นะครับ ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ แล้วก็สองนะครับคือแชมพูเด็กแบบอ่อนนะครับ ผสมน้ำนะครับ ใช้แล้วก็มีแปรงขัดนะครับ ต้องผสมอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดพื้นยางมากเกินไปนะครับ อันนี้เอาไว้ทำความสะอาดป้ายหลังไม่ให้มีฝุ่นนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลยครับ วันนี้ผมจะติดในตัววันดาวให้ดูก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ เอาแชมพูนะครับที่เราได้มานะฮะ มาถูกับป้ายหลังนะครับ ถูเบาๆนะครับ แค่เอาให้ขี้ฝุ่นกับคราบการใช้งานออกเฉยๆนะครับ หรือถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ย เราจะถูขอบยางขาวทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ถูให้สะอาดนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการดูแลรักษารองเท้าชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็พอถูเสร็จ เราเอาผ้านะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ย้ำนะฮะ เช็ดให้แห้งนะครับ อ พอเช็ดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวที่ติดสติกเกอร์ได้เลยนะครับ มาเริ่มนะครับ เราก็เอา สติกเกอร์ที่เราต้องการจะติดนะครับ ลอกออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม นะครับ อย่างดีนะครับ กันน้ำนะครับ ลอกออกมา แล้วเราก็เล็งนะครับ ผมได้ทำการเผื่อไว้นะครับ เผื่อใครป้ายเล็กป้ายใหญ่เนี่ย เราสามารถตัดได้นะครับ ถ้าป้ายรองเท้าของคุณเล็กไป แต่ว่าอันนี้ของผมคือมันพอดีแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆติดนะครับ ค่อยๆไล่ขอบไปทีละนิดนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ของพวกนี้ ติดเรื่อยๆ ไล่ไปครับ แล้วก็ค่อยๆเอามือรีดนะครับ ให้เข้ากับร่องป้ายต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ รีดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็ข้างบนเนี่ย มันอาจจะเกินมาเราจะปาดให้มันเกยไปเลยก็ได้นะครับ คือปิดป้ายดำเก่าเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะตัดก็ได้นะครับ ให้มันพอดีนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการติดป้ายนะครับ Converse OneStar นะครับ ติดแล้วก็จะดูแลรักษาป้ายได้นะครับ แล้วก็มาที่คู่ต่อไปเลยนะครับ เป็น JackPurcell นะครับ ตัวนี้ก็ จะสภาพระเบิดภูเขาเผากระท่อมหน่อยนะฮะ ป้ายหลังไปหมดแล้วครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ถูนะครับ ถูให้สะอาดเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาถูเนี่ย ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ายางมันอาจจะสึกแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพยางก็เริ่มแข็งแล้วครับ ถูเหมือนเดิมครับ จะถู ขอบถูอะไรก็ได้ครับ ถูเสร็จแล้วก็เช็ดเลยครับ แล้วก็ค่อยๆแปะนะครับ อันนี้นี่เวลาแปะนี่เราต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่า ส้นมันสึกไว้มากแล้ว อันไหนที่ส้นสึกไว้มากเนี่ย ผมแนะนำให้ เอากรรไกรหรือคัตเตอร์นะครับ ตัดขอบทิ้งนะครับ ขอบสติกเกอร์ เราลองเอามาวัดขนาดก่อนแล้วก็ตัดนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ตัดนะครับ ผมแปะไปเลยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆปะนะครับ แล้วก็ค่อยๆลูดให้เข้ากับรอยที่มันหายไปนะครับ และถ้าขอบข้างล่างเกินแบบในคลิปนะครับ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ JackPurcell นะครับ ต่อไปก็ มาถึง Chuck Taylor ป้ายดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เป็น Chuck Taylor นะครับ ปลายปี เจ็ดสิบ นะครับ แต่ว่าเป็นป้ายขาว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เป็นป้ายดำ เราก็ แปะสติกเกอร์ดำเลยนะครับ เพราะว่าครบหมดแล้วนะครับ ได้ข้างไส้ตะเกียงกรอบสองสีครับ ทำความสะอาดเหมือนเดิมครับ เอาแปรงถูแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับ พอแปรงถูผ้าเช็ดเสร็จก็ แปะสติกเกอร์นะครับ อันนี้ใช้สติกเกอร์สีดำนะครับ ลองดูสิครับว่ามันจะเข้ากันไหมนะครับ ลองแปะดูครับ ขนาดนี่พอดีเลยนะครับ อ่า แล้วก็รีดให้เข้าร่องนะครับ เท่านี้ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบ แล้วนะครับ จากป้ายขาวครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ลองดูได้นะฮะ ขอบคุณครับ